สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็ขออวยพรชาวลัคนาราศีทุกศพพฤษภทุกท่าน ขอให้มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวพฤษภความรักของคุณครึ่งเดือนหลังของมกรานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้ตำแหน่งลัคนาของคุณก็ดูได้เช่นกันด้วยนะคะ ของชาวพฤษภ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยจริงๆ โอเคค่ะ ชาวพฤษภคะ ชาวพฤษภคะช่วงนี้นะคะเอ่อเรื่องราวของครอบครัวคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นๆเรื่องยุ่งๆนะคะในเอ่อเกี่ยวข้องกับบริวารเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับบุตรหลานนะคะในเรื่องของการเอ่อเรามองว่าหนึ่งเลยนะคะเรื่องราวของ ช่วงเปลี่ยนวัยเขาไหมอะไรประมาณนี้นะคะชาวพฤษภหรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ถ้าท่านใดมีมีลูกนะคะก็ย่อมหมายถึงว่าช่วงนี้ลูกอาจจะ เอ่ออยากจะมีโลกส่วนตัวของตัวเองอาจจะไม่ค่อยจะเชื่อฟังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายวัยเรามองว่าแบบนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเรื่องวุ่นๆในลักษณะที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการซ่อมแซมนะคะเอ่อที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของกับ ผู้รับเหมาอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะชาวพฤษภช่วงนี้ถ้าท่านใดนะคะ อยากดำเนินธุรกรรมในเรื่องของการกู้นะคะในเรื่องของการกู้เพื่อลงทุนการกู้เพื่อเปลี่ยนแปลงการกู้เพื่อเอาเงินมาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของทรัพย์ในเรื่องของที่ทางในเรื่องของที่ดินนะคะเราก็เห็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาส ได้ยื่นเรื่องกู้นะคะตรงนี้ ชาวพฤษภช่วงนี้มีเรื่องราวของการเดินทางด้วยนะคะเรื่องราวของการเดินทางที่ อาจจะต้องติดต่อเจรจานะคะในเรื่องของ การร่วมนะคะการร่วมหรือการลงทุนอะไรต่างๆนะคะแต่เราก็มองว่าชาวพฤษภ การกระทำอะไรใดๆของคุณช่วงนี้นะคะอาจจะเหมือนกับว่า อืมมันอาจจะติดติดนิดนึงหรือแม้แต่นะเรามองว่าหรือแม้แต่ เอ่อการลงทุนของคุณตรงเนี้ยนะคะตอนเนี้ยนะคะเอ่ออาจจะติดขัดติดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในลักษณะที่ว่า คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องตกลงกันไม่ค่อยชัดเจนตกลงไม่ลงตัวอันนี้ก็มีแนวโน้มมีเกณฑ์ด้วยนะคะ สำหรับเอ่อท่านใดนะคะในครอบครัวค่ะนะคะ มีปัญหานะคะมีปัญหาให้ระมัดระวังการไม่เข้าใจกันระหว่างคุณก็ได้นะคะคุณกับผู้ใหญ่ก็ได้คุณกับเด็กก็ได้นะคะให้ระมัดระวังสักนิดนึงในเรื่องราวของอารมณ์นะคะชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะค่อนข้างดูเหนื่อย เรามองว่าเหนื่อยอาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าเวลามีปัญหานะคะเหมือนกับคุณต้องเผชิญปัญหาแต่เพียงลำพังต้องแก้ไขปัญหาคนเดียวต้องจัดการบริหารอะไรคนเดียวนะคะนี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตำแหน่งคนที่มีประเด็นนะคะตำแหน่งของคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้าง คนนี้ที่มีประเด็นเราก็เชื่อว่าเป็นห่วงของอารมณ์ของคุณที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจก้าวข้ามผ่านแล้วตัดสินใจพักหัวใจแล้วตัดสินใจที่จะปล่อยวางเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะ ชาวพฤษภสนใจในเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองค่ะนะคะเรามองว่าคุณพยายามจะสนใจอนาคตอะนะคะ ตัดสินใจเรียบร้อยจริงๆลักษณะที่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณมีบาดแผลในใจแต่คุณอาจจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสายไปแล้วมันสายเกินแก้แล้วมันไม่มีอะไรสามารถหวนกลับมาเป็นแบบเดิมได้แล้วนะคะทุกวันนี้ตัวตนของคุณคุณเลือกที่จะตั้งหน้าตั้งตา move on เลยเลือกที่จะตั้งหน้าตั้งตาพักเบรกเรื่องของหัวใจเลยนะคะมองเห็นความสำคัญอนาคตของตัวเองมาเป็นหลักนะคะตรงนี้ มันมีเรื่องอาจจะมีเรื่องราวของหนึ่งนะ นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของเอ่อการคบหาแบบคบซ้อนหรือการคบหาแบบไม่รู้จักเลือกหรือการคบหาแบบสองฝักสองฝ่ายเหยียบเรือสองแคมอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เราก็เห็นว่าชาวพฤษภจริงๆแล้วอ่ะตัวตนของคุณอ่ะนะคะคุณก็ยังคิดว่าเขาก็คือคนที่อยู่ในใจของคุณก็คือมีความรักมีใจมอบให้แหละแต่คุณเหมือนกับว่าคุณต้องจำยอมเรามองว่าคุณอยู่ในสภาวะที่อาจจะต้องจำยอมตัดสินใจเลือกนะคะเลือกเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอนเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่นิ่งเป็นความสัมพันธ์ถ้าโอเคเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกหรือเดี๋ยวไปไปมามาหายหายอะไรประมาณนั้นนะคะนับจากนี้ไปค่ะตัวตนของคุณน่ะคุณจะเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองละว่าสมควรแก่เวลาแล้วไหมตัดสินใจดีกว่ามันจำยอมแล้วอ่ะพอแล้วสักทีนะคะเลือกเดินอนาคตตัวเองดีกว่าเลือกเอ่อ เขาเรียกว่าเลือกความฝันเลือกความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะนี่คือตัวตนของคุณทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวพฤษภ เรามองว่าใจเขาก็แปรเปลี่ยน นะคะใจเขาก็แปรเปลี่ยนจริงๆตัวเขาเองก็รักอิสระจริงๆตัวเขาเองก็เหมือนกับว่า อ่าอยากจะทำอะไรก็ตามใจฉันน่ะนะคะเรามองว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่ช่วงนี้เขาเป็นนะ หรือเขาอาจจะไปติดพันใครบางคน นะคะเรามองว่าเขาอาจจะไปติดพันใครบางคนหรือไปมีใจให้กับใครบางคนก็ได้ที่รู้สึกว่าเขาอาจจะคิดได้ว่าโอ้ยตายแล้วเป็นโชคของเขาเป็นเป็นอะไรของเขาเป็นอะไรที่ว่ารู้สึกดีๆสำหรับเขานะคะเป็นโอกาสของเขานะคะอะไรประมาณนี้ที่เราเห็นว่าเขาน่าจะเป็น เป็น ลักษณะแบบนั้นอาจจะ อืมถ้าจะบอกว่า เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรใจของเขาค่ะนะคะเรามองว่าใจเขาแปรเปลี่ยนเป็นคนขี้เบื่อด้วยนะคะอะไรนานๆก็เบื่อนะคะรักอิสระด้วยนะคะอยากจะทำอะไรก็ต้องตามใจฉันอะไรประมาณนี้นี่คือตัวตนฝั่งเขาเลยนะคะอาจจะเพราะสาเหตุคุณกับเขามันเบื่อกันนะคะแต่การเบื่อตรงนี้มันเป็นการเบื่อที่ใจเขาเบื่อนะคะไม่ใช่ใจคุณเบื่อนะคะมันก็เลยอาจจะหนึ่งเกิดการจบกันมานะคะเกิดการจบกันมาแบบ ตัวคุณเองเราเชื่อว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่คาดฝันว่าเขาจะต้องจบกับคุณนะคะตัวคุณเองคุณก็ไม่คาดฝันว่าคุณจะต้องจบกับเขานะคะมันเป็นการจบจริงๆเพราะอาการเบื่อเพราะเป็นคนใจเปลี่ยน นะคะแต่เราก็มองว่า เหมือนกับนะ เหมือนกับว่าชีวิตของเขาอ่ะเขาอาจจะเคยล้มเหลวหรือเขาอาจจะเคยผิดหวังหรือเขาอาจจะเคยอะไรมาก็แล้วแต่ในเรื่องราวของความรักอ่ะนะคะ เออมันมีอะไรบางอย่างที่ฟ้องขึ้นมาว่า ต่อไปเนี้ยตัวตนของเขาอะนะคะเวลาเขาคบใครอะถ้าเขารู้สึกว่าอาการมันไม่ใช่แล้วอาการแล้วมันไปต่อยากนะคะเขาก็เลือกที่ว่าไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้อะไรประมาณนี้ถึงได้บอกว่าตัวเขานะคะจะทำอะไรก็ตามรู้สึกว่าเอาตัวเองเข้าไว้นะคะเอา ที่ตัวเองคือที่ตัวเองชอบที่ตัวเองพอใจที่ตัวเองเลือกนะคะที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจว่าโอเคไปอนาคตดีกว่าไปคนใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอะไรประมาณนั้นด้วยทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูความในใจค่ะนะคะความในใจว่าจะเป็นยังไง เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งอะว่าเรามองเห็นตรงนี้เรามองว่าเขาคนนั้นของคุณเขาก็น่าจะเคยผ่านการผิดหวังหรือผ่านชีวิตที่แย่ๆมาแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรากลับมองว่าตัวเขานะคะเป็นคนที่เอ่อพอเวลามีเรื่องราวอะไรที่ว่าทำให้ตัวเองรู้สึก เบื่อ เขาก็จะพร้อมสามารถที่จะ เอ่อเลือกอนาคตได้นะคะเลือกมองอะไรใหม่ๆได้ นี่คือตัวเขานะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ความในใจของชาวพฤษภค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความในใจของชาวราศีพฤษภ ใจคุณน่ะไม่ได้ต้องการอะไรเลยใจคุณน่ะขอแค่ว่ามีความสุขก็พอแล้วเวลาอยู่กับเขานะคะใจคุณลึกๆเลยอ่ะคุณก็ยังหวังเรามองว่าคุณน่ะส่องเขาด้วยนะคะทุกวันนี้นะคะในใจของคุณอาจจะเป็นเพราะสาเหตุเลยนะคะคุณอาจจะรู้ เราไม่แน่ใจว่าคุณรู้ด้วยหรือเปล่าว่าเขาเคยว่าเขามีคนของเขาน่ะนะคะ เขามีคนของเขาจริงๆนะนะคะตรงนี้แต่เราก็กลับมองว่าคุณรู้ว่าเขาน่าจะกลับไปหาคนเก่าของเขาหรือกลับไปหาใครสักคนหนึ่งหรือไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งแต่ตัวคุณน่ะเรามองว่าคุณก็อยากรู้ข่าวข่าวของเขาหรือคุณก็อยากจะให้เขาทักกลับมานะคะแต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าพอคิดไปคิดมามันต้องเลือกตัดสินใจอะตัดสินใจ จำยอมที่ต้องยอมยอมจริงๆเรามองว่าคุณยอมจริงๆก็ยอมปล่อยเขาไปเผื่อเขาเผื่อเขาจะมีชีวิตที่เออมีความสุขอะไรประมาณนี้ส่วนตัวตนของคุณในใจลึกๆคุณก็เลือกที่จะนิ่งแล้วล่ะคุณเลือกที่จะปล่อยวางแล้วล่ะคุณเลือกที่จะประคับประคองสติตัวเองนะคะด้วยเหตุและผลเป็นที่ตั้งด้วยความจริงเป็นที่ตั้งนะคะตรงนี้โอเค แต่ก็บอกว่าแต่เขาก็ยังบอกว่า ต่อให้คุณเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะปล่อยวางแต่เขาก็ยังไม่ได้ลบเลือนจากใจคุณนะคะเรามองว่าคุณอ่ะเอ่อมีใจให้เขามากนะคะคิดว่าเขายืนหนึ่งในใจคุณนั่นแหละนะคะนี่ก็คือประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้รู้สึกว่าอืมยากนิดนึงนะเสียใจนะคะเรามองว่าคุณเสียใจแหละ แต่ก็ต้องเหมือนกับว่าคนต้องอยู่อยู่ยอมยอมรับความจริงนะคะเรามองว่าคุณต้องอยู่ยอมรับความจริงหรือในใจของคุณคุณรู้สึกว่าโอเคขอพักเบรกก่อนขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยใจเหลือเกินนะคะอยากจะพักจริงๆแต่มันพักไม่ไหวบางครั้งบางคราวก็อยากจะไปรู้ละเรื่องราวของเขาบางครั้งบางคราวก็อยากจะไปส่องเขานะคะนี่ก็คือความในใจของคุณทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าความในใจของเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ เรามองว่ามันเหตุเกิดขึ้น มันมีน่าจะมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับเขาเรามองว่าสำหรับเขาหรือเขาอาจจะรู้ก็ได้หรืออยู่ดีๆก็คิดได้ว่าโอเคระหว่างเขากับคุณมันก็ไม่น่าจะมีโอกาสในอนาคตได้อะนะคะแล้วอีกอย่างเราก็เห็นว่าในการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเอาตัวเอง นะคะเป็นหลักยืนพื้นค่อนข้างจะแอบเห็นแก่ตัวสักหน่อยนึงนะคะ ที่ว่าคิดว่าคุณกับเขามันไม่มีโอกาสในวันข้างหน้านะคะอะไรประมาณนี้ เขาหวังอย่างเดียวอะชีวิตของเขาอะนะคะเขามีความใฝ่ฝันเขามีความหวังนะคะชีวิตของเขาจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะโดยเฉพาะเขาน่าจะมองมีใครสักคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาพอเกื้อกูลได้หรือคนอื่นคนนั้นอะนะคะที่เขาไปมีเนี่ยเกื้อกูลเขาได้นะคะอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่า เอ่อเขาอะ มีความผูกมีความสัมพันธ์กับคุณอะอาจจะเพราะสาเหตุหนึ่งเลยหรือเปล่าเอ่ยที่หนึ่งสถานะของคุณพร้อมที่จะเกื้อกูลเขาได้อะไรประมาณนี้เขามองแค่ตรงนี้ไหมอืมแต่ถ้าเป็นเรื่องราวของเอ่อสภาวะทางใจในอนาคตอ่ะคือเขามองไม่เขาเขาไม่มีอยู่แล้วอ่ะเรามองว่าเขาเขา เขาออกจากแนวเห็นแก่ตัวสักหน่อยอ่ะนะคะทำอะไรคิดอะไรก็ต้องยึดตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีอะไรก้ำกึ่งตรงที่ว่าเขามองเห็นเรื่องของ การ support มองเห็นเรื่องของการเงินมองเห็นว่าการเกื้อกูลอะไรแบบนี้มันมาเป็นที่ตั้งนะแต่เรื่องของใจเรามองว่ามันไม่ใช่นะคะเขาก็ไม่ใช่จริงๆค่ะนะคะเขาก็น่าจะมีคนในใจของเขาที่เขามีใจมีรักอะเรามองว่าเขามีคู่เรามองว่าเขาน่าจะมีใครเป็นตัวเป็นตนอะนะคะแต่เพียงแต่ว่ามาคบคุยกันกับคุณมันก็ส่อแววอยู่แล้วว่าเอ๊ะมองเห็นว่าคุณฐานะมั่นคงหรือเปล่ามองเห็นว่าคุณ การงานการเงินดีหรือเปล่านะคะตรงนั้นเท่านั้นเองที่เขาที่เขามองแบบนี้นะที่ในใจเขาคิดออกมาแบบนี้นะคะด้วยการกระทำแอบเห็นแก่ตัวหน่อยๆแต่ตอนนี้เรามองว่าอยู่ดีเขาตัดสินใจอะนะคะตัดสินใจเลือกข้างตัวเองละตัดสินใจเดินออกละตัดสินใจจบละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า หรือแม้แต่กระทั่งว่าโอเคเขาไม่ได้คิดแบบนั้นกับคุณแต่เขาไปคิดแบบนั้นกับคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ มาดูแนวโน้มฝั่งคุณชาวพฤษภว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะแนวโน้มของชาวราศีพฤษภนะคะเราก็มองว่าตอนนี้คุณรู้จริงคุณรู้อะไรในใจตัวเองแล้วอะว่าโอกาสของคุณนะคะคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะคุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งใหม่คุณยังมีความหวังในความรักครั้งใหม่แล้วเราก็มองว่าตอนเนี้ย คุณอาจจะได้พบเจอใครใหม่ก็ได้หรืออนาคตอันใกล้คุณอาจจะได้พบเจอใครใหม่ก็ได้นะคะที่รู้สึกว่ามีความชัดเจนมากกว่าทั้งที่คุณหวังว่าเขาจะชัดเจนกับคุณแต่เรามองว่าไม่ใช่นะคะคุณหวังมากเลยว่าเขาจะชัดเจนกับคุณแต่คุณคิดว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่คุณแน่นะคะลักษณะอารมณ์ของเขาเป็นคนเจ้าชู้ลักษณะอารมณ์ของเขามีตัวเลือกใหม่ได้ลักษณะอารมณ์ของเขาเขาไปต่อได้นะคะนี่คือประเด็นสำคัญว่าแนวโน้มของคุณคุณต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะเรามองว่าคุณหันมา เอ่อดูแลตัวเองด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยคือคือคุณยอมรับอะนะคะยอมรับนะคะยอมรับความจริงตรงนี้ว่า ต่อให้เขามีคุณเขาก็มีคนอื่นนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะบอกว่าใจคุณลืมเขาได้ไหมเรามองว่าใจของคุณลืมเขาไม่ได้เพราะเขายังยืนหนึ่งในใจคุณอยู่คุณยังมีความรู้สึกอะไรกับเขาอยู่นะคะเพียงแต่คุณต้องยอมรับเท่านั้นเองว่าโอเคเขาไม่ได้เลือกอยู่ที่คุณนะคะเขาน่าจะมีคนอื่นจริงๆหรือเขาอาจจะมีครอบครัวจริงๆก็เป็นไปได้การที่คุณกับเขา มันเรามองว่ามันถ้ามีใครบางคนเชื่อตรงนี้เรามองว่า ลักษณะคุณกับเขามันเหมือนกับ รักลวงพรางอะนะคะมันมีอะไรที่ว่ามันมีเรื่องราวของการผิดศีลมันมีเรื่องราวของ เอ่อการนอกใจการปันใจมันมีเรื่องราวของความไม่รู้จักพอนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักที่คุณกับเขาหรือเขามีให้คุณหรือคุณมีให้เขาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเรื่องราวของการเรื่องของเสน่หานะคะมันไม่ใช่เป็นเพราะใจรักอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเสน่หากันอ่ะนะคะความลุ่มหลงมากกว่านะคะตรงนี้ ทีนี้มาดูแนวโน้มเขานะคะ ว่าแนวโน้มเขาจะเป็นยังไง สิบห้าวันหลังของเดือนนะคะ คนคนนั้นของชาวพฤษภค่ะตำแหน่งความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะต้องบอกนิดนึงอาจจะสลับกันได้โอเคค่ะ ใจเขาเปลี่ยนแปลงแล้วนะใจเขาเป็นคนโลเลนะคะ อ่าเขาเปลี่ยนจริงๆค่ะนะคะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณจะลืมเขาได้เองแหละนะคะเดี๋ยวเวลาผ่านไปทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายได้หรือสักวันหนึ่งเขาก็จะลืมคุณได้เองนะคะอะไรต่างๆนะคะมันก็จะคลี่คลายได้นะคะอีกอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะรู้สถานะคุณกับเขาว่ามันแตกต่างแล้วอีกอย่างสถานะคุณกับเขามันเป็นสถานะของเออเรามองว่ามันมีความเหลื่อมล้ำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนี่ก็คือประเด็นจริงความเหลื่อมล้ำด้วยนะคะ โอ้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่ไม่นอนอะเนี่ยคือประเด็นของเขาเลยหรืออาการของเขามันเป็นคนที่ว่าใจโลเลนะคะเรามองว่าเขาใจโลเลตรงนี้ ใจโลเลด้วยแล้วก็พร้อมที่จะไป หาคนที่ใช่ด้วยพร้อมที่จะไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำอะไรที่ว่าตัวเองตั้งใจอยากจะทำดีกว่านะคะต้องใช้คำว่าตั้งใจเลยแหละตรงนี้นะคะ นี่คือแนวโน้มฝั่งเขาค่ะ แต่สิ่งที่เขาเดินออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะเรามองว่าเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ เหนือสิ่งอื่นใดเขาต้องการความมั่นคงในชีวิต ต้องการวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายที่มั่นคงที่มีพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาอาจจะมีใครที่เกื้อกูลเขาได้ที่มีการงานมั่นคงจริงๆแล้วล่ะนะคะที่การงานอ่ะพอที่มันมีช่องทางนะคะเรามองว่าเขามีช่องทางที่คนอื่นอ่ะนะคะจะเกื้อกูลในเรื่องของงานเขาได้นี่คือสิ่งที่เขาตามหานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเออมาดูว่านะคะมาดูว่าบทสรุปของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามองว่าใจที่คุณมีมอบให้เขาคุณไม่ได้ต้องการอะไรคุณต้องการแค่ความสุขอะแต่ตัวตนของเขาเรามองว่าเขาไม่ได้เลือกเลือกความสุขเป็นที่ตั้งอะเขาเลือกขอเลือกเลือกเลือกเรื่องของเงินนะคะมีเรื่องของเงินเข้ามาเป็นที่ตั้งซะมากกว่ามีเรื่องราวของความสุขสบายอะไรต่างๆนานาเป็นที่ตั้ง บทสรุปของคุณนะคะ คุณจะลอง คุณจะลองตัดสินใจดูนะคะเรามองว่าบทสรุปของคุณคุณจะลองตัดสินใจดูว่าถ้าสักวันหนึ่งถ้าเขาหวนกลับมาหรือเขาติดต่อกลับมา คุณจะลองเรียกว่าอะไรดีอะ จะลองไม่เลือกดูนะคะเรามองว่าคุณจะลองไม่เลือกดูแล้วจะลองแอนตี้ดูจะลองไม่สนใจดูนะคะเพราะต่อไปนี้ชีวิตของคุณคุณก็ต้องเลือกสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองบ้างแล้วนะคะสิ่งที่คุณไปโฟกัสก็คือ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอะไรต่างๆนานาเลยนะคะรายล้อมต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งดีงามนะคะความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานการเงินนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้อะนะคะว่าเขาจะติดต่อหาคุณน่ะหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะนี่คือสิ่งที่คุณแอนตี้นี่คือสิ่งที่คุณไม่เอาหรือคุณอาจจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างว่าโอเคเขาก็น่าจะหวนกลับไปหาใครคนหนึ่งนะคะไปมีใจให้ใครคนหนึ่งที่ มันมั่นคงมันชี้ชัดมันชัดเจนอะไรประมาณนี้นี่คือบทสรุปของคุณแต่เรามองว่าตัวตนของคุณก็ตัดสินใจดีแล้วนะคะเราเชื่อว่าคุณอาจจะตัดสินใจดีแล้วที่ว่าพอสักทีนะคะอะไรเก่าๆอะไรเป็นแบบเดิมอะไรวุ่นวายอะไรแบบว่าเอ่ออยู่ในวังวนแบบเดิมคุณจะไม่เอาอีกต่อไปอ่ะเรามองว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านนะคะบนบนพื้นฐานของความเสียใจนะคะเรามองเห็นว่าบนพื้นฐานความเสียใจเพราะคุณรู้ว่าหนึ่งเขาเห็นแก่ตัวสำหรับคุณนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูนะคนโสดค่ะทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างจะเป็นยังไงค่ะ คนโสดเข้มแข็งมากภายนอกคุณน่ะนะคะคุณเข้มแข็งมากค่ะนะคะ คุณเหมือนกับว่า เรียกว่าอะไรเอ่ยมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะสามารถจัดการบริหารชีวิตของตัวเองได้ เรามองว่าสามารถจัดการบริหารชีวิตของตัวเองได้แต่เพียงแต่ว่าภายในใจนะคะ แอบเหงาไหมเราก็มองว่าคุณก็แอบเหงาแหละเราก็มองว่าคุณก็อยากจะได้มีใครสักคนเป็นตัวจริงเสียงจริงกับใครเขาบ้างนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณก็อยากจะให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะมีความพร้อมนะคะพร้อมดูแลคุณพร้อมเอาใจใส่คุณนะคะโดยที่ มันเหมือนกับอารมณ์ที่คุณเหนื่อยอะทำทุกอย่าง เออเหนื่อยเพื่อตัวเองมาตลอดเวลาแล้วอะค่ะนะคะอยากจะมีใครเข้ามา support บ้างแล้วอยากจะมีใครเข้ามาดูแลบ้างแล้วคุณไม่ใช่พวกพระอิฐพระปูนเหมือนกับว่าภายนอกคุณดูเข้มแข็งก็จริงแต่ภายในคุณก็อยากยังอยากที่จะมีใครเข้ามาดูแลตัวตนของคุณบ้างนะคะชาวโสดแล้วเราก็มองเห็นว่าเร็วๆนี้นะคะไม่แน่นะคะเร็วๆนี้ค่ะคุณอาจจะได้ใครบางคนนะ นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีพฤษภที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณพยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเองนะคะ ลุยเริ่มต้นทำงานนะคะเรามองว่าลุยเริ่มต้นทำงานหลายบทบาทหลายหน้าที่มากนะคะเพื่อทรัพย์สินอะไรต่างๆนานา แต่เราก็เห็นว่าเร็วๆนี้ค่ะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณต้องดูดีๆด้วยนะคะของชาวพฤษภว่าคนคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยเขายังมีพันธะกับใครหรือเปล่าหรือเขาเข้ามาในลักษณะมาหลอกลวงพรางคุณหรือเปล่านะคะ ก็ดูเลย หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้คุณกับคุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ด้วยแต่การคุยตรงนี้มันยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะคะคุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างถ้าคุณมีคุยนะ อาจจะรู้อะไรบางอย่างว่าเขาอาจจะไม่ใช่พวกตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะหรืออาจจะรู้อะไรบางอย่างว่า เขาเป็นคนมีตำหนิอันนั้นก็ได้หมดนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะเพราะเรามองเห็นว่าคนโสดคุณมีคนเข้ามานะคะแต่สถานะตรงนี้มันยังไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอะไรกันนะคะไม่ได้บ่งบอกชี้ชัดว่าจะต้องเป็นแฟนกันนะคะอะไรประมาณนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะของชาวโสดค่ะ มีคนคุยค่ะแต่ยังไม่ได้มีสถานะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาบอกมาว่าคนโสดพอคุยไปคุยมาน่ะคุณกลับมารู้ใจตัวเองอะนะคะเรามองว่าคุณกลับมารู้ใจตัวเองว่าโอเคทำไมใจของคุณยังอยู่กับคนเก่าคนอดีตอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่หรือแม้แต่กระทั่งว่าโอเคใจของคุณไม่ได้อยากอยู่กับคนเก่าคนในอดีตเลยเพราะเรามองเห็นว่าคุณพยายามฟื้นฟูปรับสภาพใจของคุณคุณอาจจะคุยกับคนใหม่แต่เหมือนกับว่า คุณยังอยากจะได้คนที่ใช่มากกว่านี้นะคะเรามองว่าคุณก็ยังอยากจะได้คนที่ใช่มากกว่านี้ นะคะคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้อาจจะยังไม่เหมาะสมกับคุณก็ได้อาจจะมีอะไรที่ยังเข้ากันกับคุณก็ได้ยังไม่เข้ากันกับคุณก็ได้นะคะตรงนั้น โอเคค่ะนะคะถ้าใครยังไม่เจอนะคะหรือถ้าใครที่คุยมาแล้วไม่ใช่ เร็วๆนี้ชาวราศีพฤษภค่ะนะคะเราเห็นว่าคุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนเข้ามาหาคุณแล้วนะคะอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ถูกต้องด้วยใช่ด้วยแล้วก็ปิ๊งด้วยนะคะเรามองว่าปิ๊งด้วยจริงๆคือลักษณะคือน่าจะเป็นคนที่คุณคิดว่าโอ้ชัวร์เลยใช่เลยถูกสเปคเลยอะไรประมาณนี้นะคะเราเห็นว่ามีนะคะของชาวพฤษภเร็วๆนี้ค่ะแต่เรามองว่าเขาน่าจะเป็นลักษณะนะ คนมีตำหนินะคะลักษณะแบบนี้มากกว่าหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นคนที่อืมเคย อาการเดียวกันกับคุณนะคะเคยอาการเดียวกันกับคุณก็ย่อมหมายถึงว่าเขาก็เคยผิดหวังในเรื่องราวของความรักมา มาเหมือนคุณนะคะอะไรประมาณนี้โอเคค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะชาวพฤษภ ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะคนโสดระวังคำพูดคำจาที่โกหกพกลมถ้าคุณเจอใครนะคะ คำพูดในลักษณะที่ว่าโอเคเขากำลังจะเลิกกับคนเก่าเขาแล้วเขาจะมาคุยกับคุณแล้วเขาจะมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณต้องขอความชัดเจนกับเขาด้วยนะคะตรงนี้คุณต้องขอความชัดเจนเพราะเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่า โอเคเขาก็กำลังจะดำเนินการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเขากำลังจะก้าวข้ามผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาคบหาดูใจกับคุณอันนั้นก็เป็นไปได้แต่ขออย่างเดียวขอมีความชัดเจนในสถานะ นะคะนี่ก็คืออาการของคนโสดคนโสดเร็วๆนี้นะคะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะคุณจะได้ใครเข้ามา อืมเขาตอบมาให้เรียบร้อยแล้วจะให้มีใครเข้ามามาเติมเต็มความสุขให้คุณนั่นแหละนะคะเราบอกได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อเส้นทางความรักของคุณมันอาจจะไม่ได้ปูพรมด้วยกลีบกุหลาบนะคะมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นมันอาจจะมีติดติดขัดขัดอะไรบ้างแต่เรามองว่าคุณจะต้องได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามานะคะมาเติมเต็มความสุขให้คุณมาเอื้อกันนะคะ มาเอื้อกันมา มีอะไรดีๆร่วมกันนะคะตรงนี้นี่ก็คือบทสรุปของ อ่าคนโสดค่ะคนโสดค่ะอะไรที่เสียใจอะไรที่เจ็บนะคะอะไรที่คุณพยายามพยายามเยียวยาตัวเองอะไรก็ตามที่คุณพยายามลืมนะคะเขาบอกมาว่าโอกาสของคุณมาเรียบร้อยแล้วโอกาสที่คุณจะมีความสุขนะคะคุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งกำลังเข้ามาในชีวิตก็ได้แต่ถ้าคุณกับคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ยังไม่ได้ชัดเจนก็ไม่แน่นะคะก็ไม่แน่แต่ขอแค่สองฝ่ายต้องเคลียร์นะคะต้องเคลียร์ความชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปค่ะขอคำแนะนำหน่อยนะคะ เขาบอกมาว่าโอกาสมาให้มาให้ชาวพฤษภแล้วไม่ว่าคุณจะเจ็บมายังไงไม่ว่าคุณจะมองไม่เห็นโอกาสตัวเองยังไงตอนนี้โอกาสมาให้คุณเต็มๆเลยค่ะนะคะที่คุณวาดหวังที่คุณวาดฝันเนี่ยในเรื่องของหัวใจนะคะ คุณจะได้พบเจอความสุขนะคะเราเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอความสุข อยู่ที่ว่าคุณต้องยอมรับความจริงนะคะบนพื้นฐานความจริงด้วย บางท่านนะคะยอมยอมกอบโกยความสุขในสถานะโสดนะคะบางท่านหาความสุขได้ด้วยตัวเองแต่เรามองว่าโอกาสมาหาคุณแล้วอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะสุขด้วยตัวเอง หรือสุขเพราะมีคนอื่นเข้ามานะคะอะไรต่างๆนานา โอเคนะคะเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปเดี๋ยวเวลาอะไรต่างๆมันก็ช่วยให้คุณลืมได้เองนะคะเวลาเท่านั้นที่จะรักษาคุณเวลาเท่านั้นที่จะกลับมาเป็นชาวพฤษภคนเดิมนะคะ โอเคเปิดมาสองใบทำไม เขาบอกมาว่า สองใบก็สองใบนะเขาบอกมาว่านะคะตัวตนของคุณอ่ะคุณมีความกังวลในใจ ว่าคุณจะมีโอกาสไหมจะมีความสุขกับเขาไหมนะคะจะเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาไหมอะไรประมาณนี้ไม่ต้องกังวลค่ะนะคะโอกาสมาเรียบร้อยแล้วโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคู่อยู่ที่ว่าเขาบอกว่าอยู่ที่ตัวตนของคุณคนเดียวว่าคุณจะเปิดใจไหมว่าคุณจะยอมรับไหมว่าคุณจะเหมือนกับว่า ลองปรับตัวดูไหมนะคะปรับเปลี่ยนความคิดของคุณดูดีไหมนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดนะคะก็ขออวยพรชาวพฤษภไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหน ก็ขอให้มีความสุข นะคะมีความสุขทางใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะไม่ว่าชีวิตของเรานะคะมันจะก้าวเดินต่อไปได้หรือไม่ได้นะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจด้วยนะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปความรักธาตุดินนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ